สวัสดีค่ะ ChMaMoCh Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Genshin Impact นะคะ เราจะมาดูวิธีการเล่นกัน จะลองไปตรงไหนก่อนดี เดี๋ยวดูสิว่า quest นี้ทำยังไง ตรงนี้ กด J ก่อน หา quest ที่มันทำได้อะ quest ที่มันทำได้ อืม นี่ไงลองดูนี่นะ โอเค กด M ว่าไปก่อน โอเค ตรงนี้เราก็จะไปดูซิว่าตรงนี้ quest มาให้เราทำอะไร เราเลือกทีมดีๆก่อน อืม นี่ก็ได้
This is destiny.
ไม่ให้เราหาแถวนี้ ตรงนี้ให้เราหา ถ้าอย่างนั้นเราต้องหาแถวๆนี้ว่ามันมีหมู่บ้านตรงไหน
I'll race you there!
วิลเลจ อืม ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ใช่ไหม
Shadows of fate! Fate is upon you!
<laughs> You're in for a little shock.
เก็บของจากปีศาจที่เราฆ่าได้ อดเก็บหมด เขาให้เราหาแถวนี้เรากด vision ดูได้ไหมโอ้ ตรงนี้เจอ ชนเผ่าอีกแล้ว ดูหน่อยซิว่าตรงไหน ตรงไหนคือวิลเลจ ตรงนี้จะเป็นวิลเลจมาอ๋อ ลบคนนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นป้าย เดี๋ยวขออ่านก่อนมีอะไร อืมยาวมากเลย เราเคลียร์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาวิลเลจตามที่มัน วงไว้ อืม ข้างล่างใช่หรือเปล่า แต่มันดูไม่เหมือนเป็นวิลเลจนี่ข้างล่างไม่น่าใช่ ตรงนี้มันจะถามว่ามันไม่เป็นวิลเลจมันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามัน อืม เดี๋ยวเอ็มดูก่อน นี่ไง ชื่อเดียวกันกับ quest วิลเลจตรงนี้แต่ว่าไม่เห็นมีให้เราหาเลย อ๋อทำได้อยู่ สามารถอ่านโน้ตได้ โอ้ยโดนยิง
Hey! Huh, bet you can't keep up. Let me scry. Propagate!
ตรงไหน ตรงเนี้ย อย่าบังสิ ว่าจะล่อมาให้โดนระเบิดไปหน่อย อืมนั่นแหละ
<laughs> Come a little close.
No one escapes my sight.
Yeah. Yeah. No pain, no gain. <laughs>
ลองอ่านตรงนี้ดูสิ จะเป็นเบาะแส อืม เขาบอกให้ดูรอบๆ ลองหาดูหน่อยสิ ตรงนี้หรือเปล่าหาตามบ้านดูนะ ตรงบ้านตรงนี้ก็มี noise อีกแล้ว อืมน้อยแปะ noise แปะไปเยอะมากอะ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มี เอา รถน้อย เอ้า ให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราหา หาวิว หาก่อน เอ๊ะตรงไหนบ้าง ต้องหาตามที่มันวงไว้ โอเคตรงนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ได้ไหม ขอดูก่อน นี่น่าจะได้ อืม อ๋อ ข้างในเป็นเมืองเหรอ
Wow, these will come in handy.
เป็นเหมือนเป็นวิญญาณแฮะ
Yep. Hit.
โอเคค่ายเราแล้ว ต่อไปก็ไปหาที่อื่นกัน หาตามที่ว่ามันเป็นจุดมาร์คไว้แต่ละที่ มันจะเป็นแต่ละเอเรียให้เราหา ดีมากเลย ต้องหาตามที่มันมาร์คไว้ โอเค ตรงนี้เนี่ย
Delve into destiny.
ตรงนี้หรือเปล่า ข้างในก่อน ตรงไหนได้บ้าง
Don't be such a brute.
Shadows of fate. Written in the stars. Germinate! Scatter! Yeah! I'll keep this close.
ทำอาหารกันสักหน่อยนึง นี่ไง โอ้โห แอบตรงมุมเลย แล้วดูอีกสองที่สิ ไปตรงที่ที่ใกล้ที่สุดก่อน ที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็น
Bet you can't keep up with me!
ตรงนี้เนาะ ก่อน
I won't let you down!
ไปตามจุด mark ที่มัน mark ให้ตรงนี้ ฆ่ากระรอกเรียบร้อย <laughs> น้องกระรอกได้ตายไปแล้วนะ สงสารมากเลย แต่มันก็จำเป็นที่จะเอาเนื้อ ดูซิว่าตรงนี้มีกุญแจไหมขอดูก่อน กุญแจมีไหม ไม่มีแฮะ กุญแจของที่เรียกว่าไม่มี เดี๋ยวเรากด use ก่อนได้ไหม โอเคได้ละ เหมือนจะอยู่ตรงนี้แสดงว่าต้องเข้าตรงนี้ก่อนหรือเปล่า โอ้ ตัวนี้ไม่ต้องแอบนะคะ ตรงนี้ละ นี่ มันแพ้ไฟ ก็ยิงไฟใส่มันเยอะๆเลย โอเค แล้วมันก็ไปแล้ว ยิงให้หมดเลย ข้างในนี้ โอ้เจออีกแล้ว
Bet you can't keep up with me!
อ๋อนี่อันนี้ไม่ว่ายน้ำเหรอ ตรงไหนบ้างนะ อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน โอเค แล้ว
Wow, these will come in handy!
เราจะเอาเพชรมาอย่างเดียวนะ แล้วก็ขาดอีกแค่อันเดียว ต้องตามจุด mark mark ไปแค่อันเดียว โอ้ ยิงทีเดียวเลย
Let it rain!
กัน เออน้อง
You're in for a little shock. <laughs> You're in for a little sh-
Propagate! Ah!
ได้สลามมา
Huh! Bet you can't keep up with me! Huh! Bet you can't keep up with me!
อื
Go, go, Baron Bunny!
ตอนแรกว่าจะไม่ยุ่ง
Come a little closer.
แค่เดินเข้าไปใกล้
You're in for a little shock.
ล่าเราเลย โอเค หยิบไอรอนช้างมาแล้วช้างก็ดีนะ สามารถเอาไปค้าเป็นเพชรได้ด้วย เพชรเอาไว้อาวุธได้ ก็เลยแค่วิวที่เดียวแล้ว ก็ตามจุดมาร์คของมันไปเลย ข้างหน้า ข้างหน้านี้เอง น่าจะอยู่ในถ้ำเหมือนเดิมเลย ทางหรือเปล่านะ
I won't let you down!
โอ้ ใช่จริงๆด้วย
Bet you can't keep up with me!
เอ้า พวกนี้มาอีกแล้ว
Surrender and I'll be gentle.
สุดท้ายก็ถึงแล้ว แล้วก็ต้องกลับ น่าจะต้องกลับที่เดิมนะ ยิงตัวนี้ให้ไปก่อน โอเค ตอนนี้ก็เปิดได้
Opening a chest is like unwrapping a gift.
แล้วก็หยิบไป แค่เพชรเหมือนเดิม อัพก่อน B บี พี เลเวลสี่ละ แล้วกลับไปที่เดิมกัน
There's no end to this.
<sighs> Told you I'd win.
เดี๋ยว collect the treasure ต้องนี้ก่อนหรือ
No one escapes my sight.
เปล่า
Spring forth!
Freeze!
โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปตรงนี้ เฮ้ยใช่ เออ ตรงนี้ สมบัติเหรอ โอ้ วิญญาณทั้งหมดที่เราไปเก็บบิวมาสี่อัน อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องย่อยนะคะ ถ้าเราอยากทำเราก็จะทำก็ได้ ไปเก็บเวลสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ไว้เก็บพวกเงินพวกมอร่าด้วย โอเค ได้ตามไปแล้ว เลยกด แล้วก็ อ๋อกล่องสมบัติ โอ้ กล่องสมบัติไม่ดีเห รอ
I'll keep this close.
เอาก่อน โอเค quest นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อือฮึ quest นี้ก็เสร็จแล้ว quest เมื่อกี้ เป็นเหมือนให้เราหา ตรงหมู่บ้าน สำรวจหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ไปหาพวกวิวสี่อัน แล้วเราก็จะได้พบกับวิญญาณสี่สี่ตนนะคะ แล้วมันก็จะพาเรามาหาสมบัติ แล้วก็จะจบ quest ขอดูก่อน อันที่เราทำได้นะ Pirate Camp คืออะไรอะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะว่า Pirate Camp คืออะไร ถ้าทำได้เราก็ทำกันก่อน โอ้ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลย อืม บล็อกตรงนี้ก่อนดีไหม แล้วก็ค่อยตรงนี้ ได้นะ อือฮึ แล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลองขึ้นไปปลดล็อก checkpoint ดูข้างบน เป็น checkpoint ย่อย ที่สามารถ warp ได้ตาม map เลย ตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้ เปิด checkpoint ข้างบนกันก่อน เอออยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ แค่ปีนขึ้นไปหน่อยเดียวโอเค แล้วเราก็ค่อยมาตรงนี้นะคะ โอเค ตกไปไม่ต้องกลัวอะไรเลย เอ๊ะขอกลางปีกได้ก็พอแล้วก็คลิกซ้าย อืม ตรงนี้เนาะกดตรงนั้นเลยเหรอ อืม ไม่รู้ถ้าใช้โมนาจะได้หรือเปล่านะ
My lucky day.
ก็ต้องเกาะตรงนี้เลย เกาะน้อยตรงนี้
The insolent shall be punished. Where are you?
อืม เดี๋ยวลองใช้วิธีโมนาดูนะทุกคน ต้องชาร์จ stamina ให้เต็มด้วย
Which of the starry skies do these thunderbolts fall from?
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ ถ้าได้ก็ได้นะคะ เออจะได้ไหม ได้หรือเปล่านะ โอ้โห ได้ด้วย stamina ใกล้หมดแล้วแต่ได้พอดีเลย ไม่ต้องว่ายมาไกลนะคะทุกคน
Come a little closer.
นี่คือ Pirate Camp เหรอ
You're in for a little shock.
หืม เยอะขนาดนี้
Decided by destiny. Let me scribe.
Come a little closer.
แปดตัวหรือเปล่าเนี่ย
No escape!
โอเค น่าจะตายแล้วสองแล้ว
That won't work. Taste my one strike will suffice. There's more! Cheap tricks.
Propagate! Germinate!
You're in for a little shock.
My blade!
Come a little closer. You're in for a little shock.
Fall before me!
โอ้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 แรงนะ
Cheap tricks.
Scatter! Yeah!
The fairy end you!
โอ้แรงมาก
Oh no, I'm gonna ruin my gloves.
Come a little close.
ตอนนี้สู้ยากนะคะบอกเลย โอ้ ยากเลยตรงนี้นะ
Take this!
Come a little closer. You're in for a little shock. Let's spark things.
Delve into destiny.
Yeah!
Cut down!
Let it rain!
ช่วยตัวเองได้เหรอ
This will do! One strike will suffice. Fall before me!
Uh, not so hard!
Looks like I got carried away.
ตายตายเลยอะ
Destiny cannot be denied.
ไหวไหมเนี่ย
Propagate!
น่าจะไหวนะ เดี๋ยว กากะทำไมไม่มามืดอีกรอบหนึ่ง
End you!
โอ้โอ้โอ้อย่านะ
Scatter!
ตายแล้วเย่
This battle.
โอเค แล้ว เขาก็ให้เราไปตรงนี้นะคะ
That's more like it.
ตรงนี้ ตรงนี้ ท่าเรือตรงนี้ ตรงนี้น่าจะใกล้นะ โอเค
Oh no, it's raining! Now my uniform will get all wet.
ฝนหยุดตกแล้ว เย่ไป report เอ่อ คนที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะ น่าจะเป็นซามูไร โอเค ตรงนี้นะ ขึ้นไปเลย อ๋อ เรามีเกินมาสี่อันพอดี นาคุวิ นาคุวิ โอเค แล้วก็รอเวลา งั้นเราก็ต้องย้อนเวลาเลยนะคะทุกคน มานี้ได้เนาะ ได้มั้ง อ๋อ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ โอเค โอเค ผิดผิด อ่านก็ต้องย้อนประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ อืม บรรยากาศสวยจริงๆ เห็นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ โอเค แล้วก็ โอ้ย รับรางวัลแป๊บนึง แล้วก็ไปคุยกับเขา อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องย่อยนะ จะเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค แต่เลือกทำนะคะ เพราะที่จะได้ที่อัพเลเวลฮีโร่มอร่าด้วย แล้วก็ Adventure อี เอ็กซ์ พี คูณสามร้อยเลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ